เอาละครับ สำหรับเช้านี้ นะครับ เราก็ยังเดินอยู่จังหวัดนครพนมนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวลุงผอ.จะพาพวกเราเนี่ย ไปนมัสการพระธาตุพนมนะครับ เป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองเป็นพระธาตุโบราณ นะครับ ของคนแถบนี้นะ ถ้ามาจังหวัดนครพนมเนี่ย ไม่ แวะไหว้พระธาตุพนมก็เหมือนกับไม่ถึงนะครับไม่ถึง โอเคนะครับ เดี๋ยวก็ไปชมกันนะ ครับ เราก็เดินชมบรรยากาศไปเรื่อย ซึ่งลุงผ.อ.ก็มีโอกาสได้มาหลายครั้งเลยเหมือนกันบางครั้งก็ทำคลิป ฝากพวกเรา จะไม่บรรยายอะไรมากนะ ตรงนี้ให้ดู บรรยากาศกันไปเองแล้วก็ลุงผ.อ.เล่าถึงที่มา ของพระธาตุพนม เพื่อเป็นการทบทวนกันดีกว่านะครับพวกเราก็ดูภาพตามไปเรื่อยๆ นะ ซึ่ง พระธาตุพนมเนี่ยนะครับ เป็นพระธาตุเก่าแก่ นะพระธาตุเก่าแก่เป็นศาสนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ของ คนอีสานนะ ซึ่งพระบรมธาตุนี่แสดงถึงความเจริญรุ่งเรือง นะความรุ่งเรืองของพุทธศาสนา ที่ อยู่แถบนี้มาแต่โบราณนะ ซึ่งว่ากันว่าสร้างขึ้นเมื่อต้น พุทธกาลนะประมาณปีพุทธศักราช 8นะปีพ.ศ. 8หลังจาก พระพุทธเจ้า ท่านดับขันธ์ ปรินิพพานนะก็นับตั้งแต่พระพุทธเจ้า ปรินิพพานหรือตายนะภาษาชาวบ้าน ซึ่งใน สมัยอาณาจักร ศรีโคตบูรณ์เจริญรุ่งเรืองอยู่นะครับ บนภูกำพร้าเนี่ยนะครับตรงนี้เขาเรียกบริเวณนี้เขาเรียกว่าภูกำพร้านะซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขง นะครับ ซึ่งเป็นอาณาจักรศรีโคตบูรณ์ นะ ซึ่งเป็นตรงนี้แหละเป็นสถานที่ที่ครั้งหนึ่งเนี่ย พระพุทธองค์เนี่ยนะหรือพระพุทธเจ้าเนี่ยว่ากันว่า เคยเสด็จมาโปรดสัตว์น้อยใหญ่นะ ซึ่งอ้างอิงตามตำนานอุรังคธาตุ นะ กล่าวถึง พระมหากัสสปะและพระ อรหันต์นะพระอรหันต์ทั้ง500 องค์เนี่ยได้นำ พระอุรังคธาตุนะพระอุรังคธาตุ หลวงพ่อบอกให้พวกเราได้ทราบหลายคนไม่รู้ก็คือกระดูก ของพระพุทธองค์นะส่วนที่เป็นหน้าอกนะเป็นส่วนหน้าอก เพราะฉะนั้นพระมหากัสสปะกับพระอรหันต์เนี่ย500 องค์เนี่ยได้นำกระดูกส่วนหน้าอกหรือก็เรียกว่าพระอุรังคธาตุเนี่ยของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย จากอินเดียหรือชมพูทวีปเนี่ยนะสมัยนั้นนะ แล้วก็ มาจะประดิษฐานอยู่ที่ภูกำพร้าตรงนี้นะครับ ทีนี้ท้าวพญาผู้ครองนครทั้งห้าเนี่ย นะครับ เป็นประธานนะเป็นประธานในการสร้าง พระธาตุตรงนี้นะครับที่ประดิษฐานในพระ อุรังคธาตุนี้แหละนะครับซึ่งเป็นที่ตั้งของพระธาตุพนมในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ซึ่ง กษัตริย์หรือว่าผู้ครองนครทั้งห้าเนี่ย นะพระองค์เนี่ยได้เป็นประธานเลยนะถ้าคนใหญ่คนโตเนี่ยนะคนมีมามากด้วยบารมีนี่จัดการงานใหญ่ ก็เกิดขึ้นนะครับ ซึ่ง จะได้เห็นได้จากว่า มีเสา อินทขิลเนี่ยนะครับทั้งสี่ทิศเลยนะก็เรียกเสาอินทขิลเนี่ยถ้าเราเห็นจะมีเสาก่อนจะเข้าที่พระธาตุนะครับเป็นสัญลักษณ์อยู่นะเป็นสิ่งสำคัญนะเขาเรียกว่าเสาอินทขิลซึ่งเป็นหลักศิลาที่จารึกไว้ นะครับองค์พระธาตุพนมเนี่ยได้รับการปฏิสังขรณ์หลายครั้งนะ แต่ว่า ลุงพ่อถ้าจำไม่ผิดนะครับวันที่11สิงหาคมเนี่ย2518เนี่ย ได้มีพระธาตุพนมเนี่ยได้ล้มทลายลงมาทั้งองค์เลยนะครับครั้งหนึ่งเป็นที่โศกเศร้าเป็นที่ตกใจ ของชาวพุทธ ที่เคารพศรัทธานับถือ นะ เป็นอย่างมากนะ เนื่องจากว่าเกิดภัยพิบัตินะช่วงนั้นหลวงพ่อยังเรียนอยู่นะเกิดฝนตกแรงพายุพัด นะติดต่อกันหลายวัน นะก็เลยทำให้พระธาตุเนี่ย พนมเนี่ยซึ่ง ก่อสร้างมาหลายปีแล้วเนี่ย นะ เสื่อมสลายไปตามกาลเวลา นะก็ล้มคลืนลงมาแต่ว่าด้วยความศรัทธาของชาวพุทธนะครับประชาชนได้ร่วมกันบริจาคนะคนละเล็กคนละน้อยนะบริจาคทุนทรัพย์เนี่ย แล้วก็รัฐบาลได้สมัยนั้นเนี่ยได้ก่อสร้างองค์พระธาตุขึ้นใหม่ครอบพระธาตุองค์เดิม นะ ครอบแบบเต็มเลยนะครับพระธาตุองค์เดิมจึงเห็นเป็นพระธาตุพนมในปัจจุบันเนี่ยนะครับ นะ ซึ่ง ในพระธาตุเนี่ยได้นอกจากบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของท่านไว้แล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังมีสิ่งสำคัญมามากมายที่บรรจุไว้นะครับ ซึ่งพระธาตุพนมเนี่ยว่ากันว่านะครับเป็นพระธาตุ ประจำปีเกิด นะประจำวันเกิดนะประจำวันเกิด ที่อยู่บนที่ราบสูงนะที่ราบสูงหรือที่เรียกว่าอีสานเนี่ยนะครับ ของคนที่เกิด วันอาทิตย์ว่าอย่างนั้นนะครับของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ ซึ่ง เนื่องด้วยว่าตามตำนานเนี่ยนะครับว่าที่ตั้งของพระธาตุพนมในอดีตเนี่ย นะตรงนี้ เป็นสถานที่ พระพุทธเจ้า ได้เสด็จมาแล้วก็หมุน ไปรอบๆเนี่ยแล้วมองไปรอบๆเนี่ยนะครับหรือว่าทอดพระเนตรไปรอบๆเนี่ย ก่อนจะประกาศก้องว่าอย่างนั้นตามตำนานว่า พื้นที่ทั่วบริเวณนี้จะเป็นที่สืบทอด และเป็นจุดเริ่มต้นของพระพุทธศาสนานะเป็นจุดเริ่มต้นของพระพุทธศาสนาเสมือนกับเป็นวันอาทิตย์ นะ เสมือนกับเป็นวันอาทิตย์เป็นวันเริ่มต้นของวันอื่นในสัปดาห์ นะ ว่างั้นตามตำนานนะ ก็เลยกลายเป็น พระธาตุประจำ วันเกิดวันอาทิตย์แต่ว่า คนที่เกิดวันอื่นก็ไปสักการะบูชาท่านก็ให้พรได้เหมือนกันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำที่ดูแลอยู่ที่สถิตอยู่บริเวณนี้นะครับ แต่ว่า ตรงนี้ก็เปรียบเสมือนเป็นพระธาตุ ถ้าคนที่เกิดวันอาทิตย์อะไรนี่ไปสักการะบูชาก็จะได้อานิสงส์เพิ่มขึ้นว่างั้นอย่างนั้น แล้วก็ ให้ หันหน้าไปทางทิศ ตะวันออกเฉียงเหนือ นะ พระธาตุนี้แหละหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งทิศตะวันออกเฉียงเหนือหลายคนคงไม่รู้ นะครับหลายคนก็คงรู้แล้วอ่ะลุงพอก็ว่า ซ้ำอีกทีนะครับมาเล่าให้ฟังเป็นความรู้กันอีกทีว่า ทิศตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยนะครับเป็นทิศประจำของพระราหุลนะครับ พระราหุลก็คือเป็นโอรส เป็นโอรสของ เจ้าชายสิทธัตถะก่อนท่านจะมาเป็นพระพุทธเจ้าหรือว่าพระพุทธองค์ที่ ศาสดาที่ประกาศ คำพระธรรมคำสอนอันยิ่งใหญ่นะครับของศาสนาพุทธนะครับ นะ ว่ากันว่าทิศตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยเป็นทิศประจำ ของพระราหุลนะครับพระราหุล ซึ่งเป็นโอรสของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับว่ากันง่ายๆฟังง่ายๆและก็ยังเป็น เจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดในแผ่นดินอีสานสมัยนั้นนะครับ ซึ่งว่ากันว่า ใหญ่ที่สุดนี่ก็สอดคล้องกับลักษณะของเทวดาประจำวันอาทิตย์นะที่มีกำลังแรงมีพละกำลังสูงยิ่งใหญ่ นะเทวดาประจำวันอาทิตย์เนี่ยมีกำลังมากนะ เป็นที่หนึ่งเหนือผู้อื่นนะครับเหนือผู้อื่น ซึ่ง ว่ากันว่า พระธาตุ นะที่พอจะหาบันทึกไว้หรือว่าสิ่งที่เล่าเขาเล่ากันไว้แล้วก็ จากการที่ผู้รู้ นะ ได้บันทึกไว้เนี่ยว่ากันว่าพระธาตุพนมเนี่ยเป็นพระธาตุประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ แล้วก็ประจำปีเกิดตามนักษัตริย์นะ เป็นพระธาตุประจำของผู้ที่เกิดปีวอกนะปีวอกก็คือปีลิง นะครับ นะย้ำอีกทีว่าเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของ คนที่เกิดปีวอก แล้วก็คนที่เกิดวันอาทิตย์ นะเป็นพระธาตุนี้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่เกิดปีวอก หรือเกิดวันอาทิตย์เนี่ยถ้าได้ไปนมัสการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณวัดพระธาตุพนมสักครั้งหนึ่งเนี่ย จะเป็นมงคล อันสูงสุดลุงปอว่านะแต่ลุงปอไม่ได้เกิดปีวอกไม่ได้เกิดเป็นวันอาทิตย์ แต่ก็ไปกราบไหว้หลายครั้งแล้วขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในท่านเมตตานะให้ความสบายใจแก่เราแหละแต่ว่าเรื่องอื่นที่เราขอนะอาจจะได้หรือไม่ได้ก็เป็นอีกเรื่องนึง นะครับ แต่อย่างน้อยเราก็ได้ความสบายใจในการไป เยี่ยมเยียนไปขอพรไปกราบไหว้ไปชม บรรยากาศ ไป ดูร่องรอย ของคนสมัยก่อนได้ ดูความศรัทธาของคนรุ่นก่อนต่อ พระพุทธศาสนานะครับ ทีนี้สิ่งที่ประดิษฐานอยู่ สถานที่ประดิษฐานของ พระธาตุพนมนะก็คืออยู่ในวัดนะครับในวัด พระธาตุพนมวรมหาวิหารนะครับอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมนะตรงนี้เนี่ยติดอำเภอธาตุพนมนะครับ ภายในเนี่ยบรรจุพระอุรังคธาตุนะครับ พระ อุรังคธาตุกระดูกส่วนหน้าอกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะ เพราะฉะนั้นการบูชาเนี่ยนะครับ เพื่อให้เป็นสิริมงคลก่อชีวิตนะเสริมสร้างบารมี นะเพื่อให้คนได้เคารพนับถือมาก นะเวลาเราไปกราบไหว้บูชาเนี่ยจะเสริมมงคลชีวิตกับเรา นะการบูชาเนี่ยว่ากันว่าถ้า ให้ดีนะครับถ้าให้ดีเนี่ย นำข้าวตอก น้ำอบ ข้าวเหนียวปิ้ง ดอกไม้สีแดง ธูป5 ดอกเทียน2 เล่ม นะไปนมัสการท่านแต่ถ้าไม่มีอะไรไป ก็ได้เหมือนกันอยู่ที่ใจนะครับอยู่ที่ใจเพราะฉะนั้นลุงผอ.ก็อยากจะให้พวกเราเนี่ยครั้งหนึ่งในชีวิต นะครับ นะ อยากจะ ถ้ามีโอกาสนะครับอยากให้ไปเยี่ยมเยียน นะไปนมัสการไปเยี่ยมชม นะดูร่องรอย ความยิ่งใหญ่ นะของพระพุทธศาสนา นะ เอาละครับ ลุงผอ.ได้พาพวกเรา มานมัสการพระธาตุ นครพนมพระธาตุพนม ซึ่งเป็น พระธาตุ ที่อยู่ริมแม่น้ำโขงนะครับ ริมโขง เป็น ที่ วัดนี้เป็นวัดที่ปรากฏในตำนานอุรังคธาตุนะครับ เป็นวัดที่อยู่ริมแม่น้ำโขง ตั้งแต่โบราณ ก็ คิดว่าพอสังเขปนะครับพอสังเขป แล้วก็ ดูต่อไปว่าลุงผอ.จะพาพวกเรา ไปที่ไหนกันอีกนะครับโอเคนะครับ แล้วคลิปนี้ก็คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วนะครับอย่างน้อยก็ได้ความเพลิดเพลินเจริญใจ ลุงผอ.ก็พยายามจะทำคลิป ให้พวกเราได้ชมได้ดูกันเรื่อยๆนะครับมีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์บ้าง ก็ขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยจงโชคดีโชคดีและโชคดีกันทั่วหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามหรือ Subscribe YouTube ช่องลุงผอ.ให้ลุงผอ.ด้วยนะครับสวัสดีครับ